มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหา ปัญจมวรรค ธัมมทิฏฐปัญหาที่สี่ถามว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นท่านเห็นประจักษ์แจ้งแล้วหรือ ราชา สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสถามว่า พันเตนาคเสนะข้าแต่พระนาคเสน ธรรมะของพระชิเนนทรสัมมาสัมพุทธสัพพัญญูนั้น พระผู้เป็นเจ้าเห็นประจักษ์แจ้งหรือประการใด พระนาคเสนก็วิสัชนาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร ธรรมะที่สมเด็จพระทศพลญาณเจ้า ตรัสบัญญัติประทานไว้ ผู้ใดได้เป็นสาวกแล้วก็ควรจะปรนนิบัติไปตราบเท่าสิ้นชีวิต และจะได้บอกว่าธรรมที่สมเด็จพระชินสีประทานไว้นั้น พระผู้เป็นเจ้าได้สำเร็จแล้วหาไม่ได้ พระเจ้ากรุงมิลินทราชรู้ในพระอัจฉาสัย ก็รับคำพระนาคเสน กัลโลสิ คำของพระผู้เป็นเจ้าว่านี้สมควรแล้ว ธัมมทิฏฐปัญหาเป็นคำรบสี่จบเท่านี้